สวัสดีครับผมนุ้งนชิตจาก KinKaew9Shop นะครับวันนี้ก็จะมานำเสนอไอเทมดีๆนะครับที่ผมนะได้ทดลองใช้นะครับด้วยตัวเองนะก็เลยอยาก มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็มาให้เพื่อนๆได้รู้เนี่ยว่าเจ้าตัวปากกาที่ใช้สำหรับนะครับ iPad เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องขอพูดก่อนว่าผมเนี่ยมี Apple Pencil อยู่แล้วนะครับ1ด้ามนะครับและผมได้ ทดลองนะครับเอาของ S Pen ที่เป็นตัวเทียบนะไม่ใช่ของแท้ของ Apple นะครับตัวรุ่นนี้นะครับมาใช้นะครับตัวนี้ก็คือตัว Gen 10 ปี 2021 นะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับตัวนี้มาทดลองใช้เมื่อเทียบกับ Apple Pencil 1 นะครับผมใช้ iPad Gen 6 นะครับปี 2018 นะครับเลยต้องใช้ Apple Pencil รุ่นแรกนะครับราคาค่าตัวเนี่ย Apple Pencil รุ่นแรกเนี่ยตอนนี้จะอยู่ประมาณ 3,400 หรือ 3,500 นะครับราคามือ 1 ราคามือ2เนี่ยก็จะประมาณ 2,000 กลางๆประมาณนั้นนะครับก็ราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับด้วยที่ว่าเป็นสินค้าของ Apple ซึ่งมีคุณภาพดีนะครับแต่ทีนี้ปัญหาก็คือผมเนี่ยมีลูกนะครับอยากจะให้ลูกๆเนี่ยใช้งานนะครับ iPad แล้วก็เขียนบนหน้าจอแต่ว่าถ้าเราเนี่ยใช้นะครับตัว Pencil นะครับมันเกิดปัญหาตรงที่ว่าเด็กๆเนี่ยชอบเล่นเขียนเสร็จแล้วก็ลืมหรือหายหรือทำตกทำแตกทำหัก นะครับคือเราก็จะสูญเงินไปเลยนะครับ 3,500 บาทเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างแพงนะครับผมก็เลย ลองค้นหาดูว่าเอ๊ะ เรามีไอเทมอะไรที่จะมาใช้แทนปากกา iPad ที่มันเขียนลื่นพอๆกันนะครับ ได้บ้างก็เลย นำตัวนี้นะครับซึ่งเป็น Style Pen นะครับตัวนี้นะครับมาลองทดลองใช้นะครับซึ่งตัวเนี้ยคุณสมบัติเนี่ยเหมือน Apple Pencil ทุกอย่างเลยนะครับก็คือรองรับแรงกดนะครับแรงเงาได้ นะครับแล้วก็วาดเขียนลื่นนะครับลื่นมากนะครับอันนี้ผมไม่ได้อวยนะผมก็อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับยังไงสินค้า Apple ของแท้เนี่ยก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ หากใครเป็นแฟน Apple ก็ไม่ต้องมาโกรธเคืองผมนะครับผมก็เป็นแฟน Apple เหมือนกันนะครับชอบใช้สินค้าที่เป็นของ Apple นะครับแต่บางอย่างมันแพงเกินไปเนาะเราก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับทีนี้ผมก็จะได้มานำเสนอตรงที่ว่าเจ้าตัวนะครับPencil ก่อนอื่นเลยนะครับ Pencil เนี่ยเพื่อนๆรู้อยู่แล้วนะครับการจับถือเขาเนี่ยนะครับน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างแบบเยอะ ค่อนข้างเยอะผมใช้มานานแล้วก็จะออกเหลืองๆนิดนึงนะครับตัวปลายปากกาเป็นที่ชาร์จแล้วก็เสียบที่ตูดนะครับตัวนี้ผมไม่ค่อยชอบนะครับเอาจริงๆคือไม่ชอบเลยแหละเพราะว่ามันไม่สะดวกนะครับแล้วก็เวลาที่เสียบตูดเนี่ยเราก็ใช้ iPad ไปด้วยยาก นะครับ ทั้งนี้มันก็มีวิธีอื่นนะครับ ก็คือไปเสียบชาร์จกับอะแดปเตอร์ได้ คือ Apple เขาก็แถมตัวพ่วงชาร์จมาให้นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่สะดวกนะครับ ทีนี้มาดูตรงชาร์จของนะครับ เจ้าตัว stylus ที่เป็นของเทียบของ Apple นะครับ ก็คือตัวนี้ เพื่อนๆจะเห็นว่านะครับที่ชาร์จเป็น USB-C นะครับ แตะเปิดครั้งหนึ่งก็คือจะมีไฟสีฟ้าขึ้นมาครับ แตะอีกครั้งหนึ่งก็คือปิดนะครับ ปิดเปิดแบบนี้ง่ายมากๆเลยนะครับ เวลาใช้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ไม่ต้อง pair ไม่ต้องอะไรนะครับ แค่เปิดบลูทูธนะครับ ไว้ที่ตัว iPad ของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองเขียนให้ดูทั้ง 2 อันเลยนะครับ ในตรงนี้เลย แสงสะท้อนเยอะนิดนึงนะ เดี๋ยวผมจะขอทดลองเขียนให้เพื่อนๆลองดูเลยนะครับว่าเจ้าตัว Pencil หรือว่า เจ้าตัว iPad Pencil หรือว่าเจ้าตัว Stylus ตัวนี้แตกต่างกันไหมนะครับ เวลาที่เราใช้เขียนงานจริงๆนะครับ ตัวนี้นะครับ Stylus ที่เป็นของ ที่ไม่ใช่ของ Apple นะครับ เรากดเปิดทีนึงนะครับ ก็จะเขียนได้เลยนะครับ นี่ ทดสอบ การเขียน แบบนี้เลย นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า delay เนี่ยน้อยมากๆเลย นะครับ delay เนี่ยน้อยมากๆนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวที่เป็นไว้แรงเงาก็ได้นะครับนี่ ปึ๊บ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 เอียงก็จะหนาขึ้นนะครับนี่ แบบนี้ โอ้เดี๋ยวขอ reset กันเยอะเกินไปนะครับ เราปรับขนาดอะไรได้เหมือนของ Apple หมดเลยนะครับ นี่ วางมือได้นะครับ วางมืออย่างนี้ได้นะครับ เขียนอย่างนี้ได้เลย ก็สะดวกสบายดีนะครับ สังเกตว่าจะเขียนลื่นมากแทบแบบ ท่านเพื่อนดูที่มือผมนะครับ ลากไปเนี่ย เส้นแทบจะตามเลยนะครับ เนี่ยเส้นตามแบบนี้เลยนะครับ แทบไม่แหลกเลยนะครับ เขียนแบบลื่นมากครับ เอียงก็หนาขึ้นนะเพื่อนๆดูนะ อันนี้ไม่เอียงนะ พอเอียงปุ๊บนะครับ เนี่ยเส้นก็จะหนาขึ้น นะครับ อยู่ที่มุมที่เราเอียงด้วยเนี่ย เอียงมากก็จะหนามาก ประมาณเนี้ยนะครับ ก็คือสามารถรองรับแรงกดแรงเงาได้นะครับ นี่ แบบนี้นะครับ นี่กดเยอะก็หนาขึ้นมา นี่ โอ้ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผม ลองของ Apple ให้ดูนะครับ ว่าของ Apple เนี่ยเป็นยังไงนะครับ แต่ของ Apple เนี่ย เราต้องปิดตัวนี้ไปก่อนนะครับ แล้วทีนี้ของ Apple เนี่ยนะครับ เราต้องแพรก่อนนะครับ ก็คือเสียบที่ตูด เสียบตูดแบบนี้นะครับ แล้วก็ ดึงออกมานะครับ เท่านี้เขาก็จะแพรแล้วนะครับ ยังไม่แพร เสียบใหม่ เสียบตูดแพรเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือของ Apple นะ ผมจะเขียนให้ดูนะครับ Apple Gen 1 นะครับ นี่ เอียงกดหนาขึ้นนะครับ ได้แบบเดียวกันนะครับ แต่สังเกตว่าผิวสัมผัสของ Apple หมายถึงหัวปากกาเนี่ย หัวปากกาของ Apple เนี่ยแน่นอนละคุณภาพที่ดีกว่านะครับ ก็จะเขียนได้ลื่นกว่า หากเพื่อนๆเนี่ยนะครับ ซีเรียสลงน้ำหนักหรือเป็นนักวาดมืออาชีพเนี่ยของ Apple เนี่ยผมก็ยังแนะนำอยู่นะครับว่าเป็นสินค้าที่ดีมากๆนะครับ แต่ถ้าหากว่าเรานำมาจดบันทึกนะครับ การไปเรียนหนังสือให้ลูกวาดรูปให้ลูกวาดกอไก่ อะไรประมาณนั้น หรือว่าให้เรียนออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าคุณครูที่สอนขึ้นต่อ iPad สอนขึ้นเขาเรียกว่าสอนขึ้นโปรเจคเตอร์หรือสอนขึ้นกระดานในปัจจุบันนี้เนาะเรียนออนไลน์เนี่ยผมคิดว่าเจ้าตัว S Pen ตัวเนี้ยเนี่ย ก็เพียงพอแล้วครับเนี่ยผมเขียนเทียบให้กันดูเลยนะครับว่า เขาเนี่ยแหลก เขาเนี่ยไม่แหลกนะครับ ก็คือเขียนเหมือน Apple นะครับ เขียนเหมือนกันเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็เลยอยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ เพื่อเป็นทางเลือกนะ เป็นทางเลือกนะครับ เพราะสินค้า Apple เนี่ยค่อนข้างราคาที่จะสูงพอสมควรนะครับ เราก็รู้กันอยู่นะครับว่าคือสินค้าเขามีคุณภาพแหละ แต่ว่าราคามันก็แบบ สมมติถ้าพังทีหนึ่งเนี่ยก็เครียดไปนานนะครับ อันนี้ผมคนหนึ่งนะครับเครียดนานนะครับเวลาที่ลูกทำพังทีหนึ่งนะครับ ก็เลยหาตัวนี้นะครับ ซึ่งราคาย่อมเยาวกว่านะครับ หากใครสนใจเนี่ยจะมี ลิงก์ด้านล่างนะเพื่อนๆกดเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับ อันนี้ หากใครสนใจนะแนะนำเลยนะครับ ก็คืออยากมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่ามันเขียนดีนะนี่นะครับ ผมกดเปิดตรงนี้ แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็อยู่ที่ความชอบของเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับถามผมผมชอบไหมผมชอบนะครับ ผมชอบมากเลยแหละนะครับ เพราะว่าอะไรสิ่งที่ผมชอบเจ้าตัว stylus ตัวนี้นะครับ1นะครับ เวลาชาร์จเนี่ยไม่ต้องเสียบตูดนะครับนี่ไม่ต้องเสียบตูด คือชาร์จ USB-C ที่เป็นมือถือ Android หรือว่า USB-C ที่เป็น iPad รุ่นใหม่นะครับ iPad ที่เป็น iPad Air iPad Pro ตัวใหม่เนี่ยก็เป็น USB-C หมดแล้วนะครับ 2 ก็คือมีแม่เหล็กตรงนี้นะครับ แต่แม่เหล็กตรงนี้ไปแปะกับ iPad Pro เนี่ยไม่ชาร์จนะครับ ก็ต้องชาร์จที่นี่เหมือนเดิมนะครับ 2 ก็คือแบตเตอรี่เนี่ยเท่าที่ผมใช้มาเนี่ยแบตเตอรี่ตัว stylus ตัวนี้นะครับทนกว่าของ Apple นะครับ เพราะว่าเราปิดเปิดได้ ส่วนของ Apple เนี่ยเราแพ้ไปแล้วเนี่ยเขาจะเปิดตลอดเวลานะครับ ก็คือหยิบมาใช้ บางทีหยิบมาใช้เนี่ยแบตจะหมดอยู่แล้วนะครับ แบบอยากจะจดแบบจวนตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกเซ็งๆนิดนึงคือจดไม่ได้ต้องชาร์จแบตก่อนนะครับ เวลาที่ใส่เคสก็แปะอย่างนี้ได้นะครับ นี่ ข้างบนนะครับเพื่อนๆเนี่ยเป็นแม่เหล็กนะนี่ อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขยับไปดูเนี่ยแปะอย่างนี้ แปะอย่างนี้เลย สะดวกสบายมากๆนะครับแต่ถ้าว่านะครับไม่ชาร์จนะแปะอย่างนี้ไม่ได้ชาร์จนะครับต้องไปชาร์จเองนะครับ2ก็คือสิ่งที่ชอบนะครับสิ่งที่ชอบคือกดเปิดปิดตรงนี้นะครับนี่ ไม่ใช้ก็ปิดได้ไม่ต้องซีเรียส เปิดใช้งานก็แค่กดทีเดียว แล้วก็วาดได้เลยนะครับนี่แบบนี้ลงน้ำหนักได้หนาบางได้ นะครับตอบสนองดีตอบสนองเนี่ย เรียกได้ว่าไม่แพ้เจ้าตัว Pencil นะครับ Pencil ของ Apple เลยนะครับนี่ นะครับดีไซน์สวยงามนะครับเหมือน Apple Pencil 2 นะขนาดน้ำหนักเบานะครับตัวนี้แบตเตอรี่ทนทาน หากใครเนี่ยสนใจนะครับก็ ลองดูนะครับที่ลิงก์ด้านล่างได้นะครับ นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับของ เจ้าตัวปากกาของ Stylus ตัวนี้นะครับเขามีหัวไม่เปลี่ยนด้วยนะเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนหัวได้นะครับตัวนี้ถ้าสมมุติเราเขียนไปเนี่ยสมมุติหัวสึกนะเราก็แค่เปลี่ยนหัวนะครับเหมือน Apple Pencil นะครับ Apple Pencil ก็เปลี่ยนหัวได้นะครับแต่ของ Apple Pencil เนี่ยหัวจะใหญ่กว่านะครับแต่นี่ Stylus จะหัวเล็กกว่านะครับประมาณนี้นะครับการเขียนเนี่ยลื่นไม่แตกต่างกันเลยนะครับหากใครนะครับแบบว่างบประมาณไม่ถึงนะครับอยากลองซื้อมาเขียนขีดขีดเขียนเขียนเล่นๆก่อนตัวนี้เนี่ย ผมแนะนำเลยนะครับหรือว่าซื้อให้ลูกนะครับซื้อให้เด็กๆนะครับแต่หากใครจริงจังเนี่ยวาดรูปจริงจังยังไงก็ต้องตัว Stylus ของ Apple นะครับอันนี้ก็คือสินค้าของคุณภาพนะครับ เลือกที่จะตัดสินใจนะครับมองหาอุปกรณ์ที่มันช่วยในชีวิตให้เราง่ายขึ้นนะครับก็มี Stylus iPad ตัวนี้ที่น่าสนใจในช่วงนี้ครับผม วันนี้ผมนุชชิตขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเดี๋ยวมีอะไรเด็ดๆมาเดี๋ยวผมมาแนะนำแกดเจิตใหม่ๆเพื่อนๆได้ฟังอีกครั้งนะครับแล้ววันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ